ว่าแล้ว
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้สินำพี่น้องมาเบิง พามาเบิง การ ดัดแปลง รถไถ นะครับ หรือว่ารถพรวนดิน รถไถขนาดเล็กหรือรถพรวนดินนะครับ มาเฮ็ด เอ่อ หัวลาก ลากสาลี่นะครับ สาลี่ก็ แบบ ประดิษฐ์เอา แบบไทยประดิษฐ์เนาะนะครับ อ่ะ มาเบิ่งกันว่าสิใช้งานได้ดีส่ำใดนะครับ อันนี้เป็นรถ เอ่อ เพิ่นเอิ้นว่ารถ พรวน รถพรวน เครื่องยนต์ขนาดเจ็ดแรง พรวนดิน ไถได้เล็กน้อยนะครับ เอามาลากสาลี่ก็ ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ทดลองนะครับ ทดลองอยู่ เอา ล้อ ของรถเข็นปูนเก่ามาทดลองใส่ มันก็เลย บ่ค่อยได้ดีปานใด ก็ยังติดขัดอยู่นะครับ มันเป็นล้อเก่า ทดลองก่อนสิปรับปรุงไปเรื่อยนะครับ ใส่ ขี้งัว เปียกห้าสอบก็น้ำหนักประมาณ เอ่อ สามห้า เกือบสองร้อยโลนะครับ นี่ก็ลากไป อุปกรณ์ก็เท่าที่มีนะครับ เก็บมาเชื่อมมาต่อกัน ประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์มันเข้าไป
ขนขี้งัวลงทุ่ง
ขับไปขับไปปรากฏว่าข้อหลุด ข้อก็เอา ขาเก้าอี้หมุนมาต่อมัน บ่แน่นมันก็เลยหลุด
ว่าแล้ว <laughs>
ของออกอยู่บ่ยอมออกเลย
มันกลับกล้องบ่ได้อะพ่อ
ขับไปอีกจักหน่อยหนึ่งปรากฏว่า หลุมหมามาขุดหลุมไว้ครับ บ่เห็นตกหลุมอีกนะครับ ล้อเกือบหลุด สุดท้ายก็ อ้าว สามารถเอา ฝุ่นไปลงได้ถึงจุดหมาย นะครับ อันนี้ก็ยังยังอยู่ในขั้นทดลองอยู่พี่น้องนะครับก็สิต้องปรับปรุงอีกเปลี่ยนเปลี่ยนล้อออกใหม่ให้มันคล่องๆกว่านี้ ก็ น่าสิใช้งานได้ดีอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณกันแล้วกันสำหรับการ รับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่สิได้ บ่พลาดคลิปต่อๆไปที่นำมาฝากกันครับสวัสดีครับ
รอสิหลุดรอหลุด